สำหรับผมในการเลือกเลนส์ในการตัดแต่ละครั้งเนี่ยอันดับแรกเลยผมจะคำนึงถึงค่าสายตา แล้วก็คุณภาพของเลนส์ที่ตอบโจทย์ในการใช้งาน เพราะว่าเอาจริงผมเป็นคนใช้สายตาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในสตูดิโอเวลาถ่ายภาพ รวมไปถึงอีก part หนึ่งของงานผมก็จะเป็นการนั่งคอมพิวเตอร์นานๆอะไรเงี้ยครับดังนั้นแล้วเลนส์ที่ใช้อันดับแรกเลยคือมันต้องตอบโจทย์ในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในการถ่ายรูปรวมไปถึงการทำงานแบบ post production ที่นั่งคอมพิวเตอร์นานๆอันดับที่ 2 เลยคือผมเป็นคนติดเลนส์ปรับสีอัตโนมัติ เพราะว่าหลังจากที่ได้ลองใช้เลนส์แบบ photochromic แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วก็ชอบเลนส์ตัว photochromic มาก อันดับ 3 ที่เป็น criteria ในการเลือกก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่เบาที่เราจะสวมใส่ได้นานเพราะว่าผมเป็นคนใส่แว่นตลอดเวลา ดังนั้นแล้วเนี่ยการได้เลนส์ที่น้ำหนักเบา แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผม concern มากๆครับเอาจริงแล้วผมเป็นคนใส่แว่นเยอะแล้วก็อยากได้เลนส์ที่มันตอบโจทย์ในการใช้งานในเชิงของไลฟ์สไตล์ที่มันสามารถใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็เราสามารถจะมองชัดในทุกๆระยะ ก็รู้สึกว่าเลนส์ progressive อาจจะเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์กับการใช้งานของเราจริงๆอะไรเงี้ยครับ